ข้อคิดคติธรรมโดยรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระธรรมวชิรธีรคุณ พระราชพัฒนากรกล่าวสอนไว้ว่า การเป็นผู้ให้ไม่จำเป็นต้องให้เป็นทรัพย์สินเงินทองสิ่งของ แต่สามารถให้เป็นแนวคิดที่ดีความเห็นอกเห็นใจ ความใส่ใจ ความจริงใจ ความช่วยเหลือตามความรู้ความสามารถ
Commentary and Morale. Phra Ratchapattanakun said that being a giver does not necessarily to must give property, money, gold, or things, but it can be a good idea, compassion, care, sincerity, help according to one's abilities.